สวัสดีค่ะ วันนี้คำแพงพาตะลุยพามาทำบุญที่วัดป่าศรีวรคุณนะคะ ก็มาทำบุญด้วยแล้วก็มาสะเดาะเคราะห์ด้วย วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญด้วย แล้วก็จะมาขอโชคขอลาภด้วยนะคะ ว่างวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง ย้ำนะคะ เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็เอาไปลุ้นกันได้ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในไปชมบรรยากาศข้างใน วันงวดนี้ปูมักตัวใด มักตัวใดเป็นแบบ
หนึ่ง
มักหนึ่ง
เออก็สี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อืม มักหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อืม มีอีกตัวใดอีกบ่ปู มักตัวเดียวนี่บ่
นั่นแหละตัวนี้มันก็ซื้อแล้วเก้า
อืม
แต่เก้ากับศูนย์มันตัวเด่นมัน
จ้ะเก้าศูนย์นี่ตัวเด่นเนาะ
เออตัวเด่นมันเก้าศูนย์
นี่ก็รุ่นถูกไปนำเนาะรุ่นถูกแต่ว่าปูนี่ก็มักส่วนตัวหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อ่า เด่นเก้าศูนย์เก้ากับศูนย์
เออเด่นเด่นเก้ากับศูนย์
อืม จ้ะ
อาจจะเป็นเก้าสี่หรือจะเป็นเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าเก้า
จ้ะ
ในสามตัวสามตัว
จ้ะ
สามตัวของปูมันศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่
อืมศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์สี่เก้าสี่เก้า
ก็คือมีเก้ามีศูนย์
เออ
ที่แล้วก็จับใส่เอาแม่นบ่ปู
เออ
จับใส่เอา
เออจะใส่เอา
จ้ะก็หนึ่งสี่อ่ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสี่เนี่ยจับใส่เอาเลยเนาะ
เออ
แม่นบ่จับใส่ว่าสิมักตัวใด
เออเออ มันมีอยู่สี่ตัว
อืมมีอยู่สี่ตัวให้ให้หนึ่งให้สี่ให้เก้าให้ศูนย์
เออ
อ่าจับใส่เอาว่าสิจับใส่ตัวใด
อืม
อ่า
เท่านั้นแหละ
อ่า
งวดก่อนจับบ่ครบ จับได้สองห้าสาม
อืมงวดก่อนในงวด
ว่าแต่มันบ่ฝันเห็นนะมันบ่ฝันเห็นแต่
จ้ะ
แล้วที่ไหนสามตัว
โอเคปู่สันเดี๋ยวหนูสิขอลาศาสนา
เออเออ
จ้าจ้า อ่าเอาเด้อผู้ใดมักกะ ปู่เพิ่นให้กะมีหนึ่งมีสี่มีเก้า มีศูนย์จับเอาเด้อค่ะจับเอาว่ามักตัวใด เอ่องวดสิบหกธันวาสองห้าหกสี่เนาะผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาเด้อค่ะ จับใส่เอามักตัวใดเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางมักตัวใดก็ เอาไปลุ้นเอาไปเสี่ยงกัน ย้ำว่าเป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
เป็นไปทั้งสองโตล่างก็สิเป็นห้าศูนย์
อืมสองตัวล่างเป็นหาศูนย์อ่า
จับใส่เลขเด่น
อ่าจับใส่เลยเล่นเอาว่าสิเอาตัวใดมักตัวใด
ห้าศูนย์